สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับช่องวินดิเซล channel คุณคู่ควรนะครับผม นี่เราอยู่ที่ FIFA Online 13 13 ทุย FIFA Online 3 นะครับ โอเคเกาหลีก็อัปเดต Engine ใหม่ไปแล้วผมสำหรับใครอยากดูการรีวิวก็ดูใน channel ได้เลยครับผมอัปโหลดเมื่อวานนะครับผม โอเค แพ็กใหม่ 06 World Cup นะครับเพิ่งเข้ามาในไทยนะครับส่วนเกาหลีเขาอัพ Engine ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับแลกเชียวแต่พิเศษเนื่องจาก ไอเทมใหม่และยังไม่มีวางจำหน่ายอ๋อก็เหมือนกันเลยครับเดี๋ยวมึงผ่านไป2อาทิตย์มึงก็ วางขายครับ ไม่ถึงเลยซ้ำ แลกเชียวปกติครับ ไปแลกเชียวกัน ขี้เกียจพิมพ์นะก๊อปเอาเดือ ผมจะทำ2 ID นะครับเอามาใบมันได้1 ID ต่อ6ใบ3ใบใช่ไหม ผมจะทำ2 ID เลย ID แรกไปก่อนแล้วกันครับ โอเคเรื่องผู้จัดการโอเคครับ นี้เราได้รับเรียบร้อยแล้วฉันเราไปดูในเกมกันเลยว่า เราได้อะไรไม่ต้องรีรอเพิ่มภาพอะไรไป
ครับบ้างนะครับ
จัดเลยแล้วกัน โอเคครับได้เรียบร้อยครับเงิน 100,000 บาทอันนี้ไม่ใช่ ได้2อันนี้นะครับ โอเคกดรับไป ไปครับ สุดแรก ซอฟ200มีดีๆก็ไข่วะเนี่ย โทนี่ผมเล็ง รุดไว้ครับรุดฟิจะลอยอยากได้มาก การแรกครับ ไป ไข่วะ โอ้ เดี๋ยว สลับดีกว่าครับ สัก10ตัว ข้างล่างไป นิมิตหมายที่ดีนะครับ10ตัวเป็นสูตร ไป ล้านขึ้นแน่นอน <laughs> ใครวะ ทำร้ายจิตใจกูมากรู้ตัวปะเนี่ย เดี๋ยว ไทยเอามา สุดท้ายแล้ว ขอล้านขึ้นก็พอแล้วมั้ง 1 2 ปู้ โอ้โห ใครก็ไม่รู้ครับ stat 78แต่เสือก1.6 ล้านนะฮะ ใคร 78 ล้าน6ว่าหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูอีก ID นึงนะครับผมครับเมื่อกี้ผมไปถามเพื่อนมานะ เพื่อนนั่งเปิดได้วีเอล่าน่าใช่ จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ อยากได้บ้างอะครับ3แพ็คครับก็คุ้มๆนั่นแหละมันบอกว่าไม่สลับ ก็ไม่สลับวะ ใบแรกครับ เวียร่าครับ ไป3 ล้านครับผมไมเคิลคาริด 06 WC นี่อยู่ฮอตแนมฮอตสเปอร์ครับทอดแหนมฮอตสเปอร์นะฮะโอเค ใบ2ครับ1.2 ล้านครับดีเกน ทำไม นิวมันโอ้โห ไม่ใช่ดีผมว่ะ ใบสุดท้ายครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่สลับกันจะไม่เกี่ยวเลยนะฮะ130,000ครับ แล้วนะครับ50 บาทได้ทั้ง4 ล้านนะฮะ โอ้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตลาดวางขายกันหรือยัง มีคนเปิดได้วีเอล่าเยอะเลยนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่า จิตใจทำด้วยอะไร ยังไม่มีครับผม บุฟฟอนนะครับ โอ้ยังไม่มีใครเอาลงเลยนะ รุดฟีตลอยรุดอยู่ไหนวะรุดอยู่นี่ครับ แต่แปลกนะครับผมรุด ผมว่าในไทยราคาแพงแน่นอนความเร็วแม่งเร็วมาก คมอีกต่างหากแต่แข็งอีกด้วยครับแต่เกาหลีแพงกว่าเกาหลี08แพงกว่า06นะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคงั้นก็ติดตามมาต่อไปนะผมขอบคุณมากวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ